สวัสดีครับพี่น้องครับมาอยู่กับช่องอนันต์ลั่นทุ่งครับกับบ่าวไก่คือเก่าแล้วครับ ช่วงนี้บ่ค่อยได้อัปเดตคลิปปานใดครับเพราะว่าฝนตก ไก่ก็บ่ได้ค่อยได้ปล่อยปานใดครับ อันตรายครับ หน้าฝน โรคมานำฝนแน่ครับลมแน่ครับช่วงนี้ครับ มื้อนี้บ่าวไก่ มาเปิดครับเบญจรงค์ครับ พร้อมทำครับคู่นี้ ผู้ใดสนใจครับ ทักมาสอบถามได้ครับ เดี๋ยวบ่าวไก่จับให้เบิ่งครับ นี่ครับ ไก่เชื่องๆครับ นี่ครับ นี่ครับหางบานๆครับ นี่ครับ ไก่เขาจับได้ครับเชื่องครับ คู่นี้สนใจทักมาได้ครับ ครับ ไปนะครับ กับแม่ ฟอร์มน้อยๆครับ นี่ครับ นี่หางเพิ่นครับด้านหลัง ช่วงนี้บ่ค่อยได้ปล่อยปานใดครับ อัดแต่ในตู้ นี่ครับ นี่ เอาของมาปล่อยครับรอบนี้ หางบานๆครับ อันนี้พร้อมทับครับ เพราะว่า ไก่แม่ตัวนี้ได้ลูกมา2ชุดแล้วครับ ไปละ นะครับเบิ่งไก่ผูเฮา เบิ่งสี นะครับ นี่ครับ สนใจทักสอบถามได้ครับ หันมาทางพี่ ไปแล้วลงแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ ทักมาสอบถามได้ครับเดี๋ยวบ่าวไก่จับตัวผู้ตัวเมีย มาคู่กันครับ ลงแล้วครับ นี่ครับ ทักมาสอบถามได้ครับพี่น้องครับ คู่นี้ครับ เป็นไก่แจ้ของบ่าวไก่เองครับเลี้ยงปล่อยธรรมดาครับ แข็งแรงครับ นี่ครับคู่นี้ครับทักมาสอบถามได้ครับ เบื้องรอบข้างครับ นี่ครับ ถืกแดดเป็นยังไงครับพี่น้องครับ อันนี้สีบ่ได้แต่งครับ สีธรรมชาติครับ ทักมาสอบถามได้ครับทางเพจอนันต์ลั่นทุ่งครับทาง Facebook อนันต์บูรณกิติครับเป็นภาษาอังกฤษครับ หรือว่าง่ายๆครับเป็นเพจ อนันต์ลั่นทุ่งครับ ทักมาสอบถามได้ครับคู่นี้ครับ มักบ่มักบ่ได้ว่ากันครับทักมาสอบถามกันได้ มักกะจังเอา บ่มักกะจังหาตัวคู่ใหม่ครับพี่น้องครับ จังไดก็ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวไก่ในเด้อครับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ